ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านโนนธาตุนะครับ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 ทองภักดีนะครับ บั้งที่ 2 ลูกชายผู้น้อย บั้งที่ 3 ดาวดวงใหม่นะครับ บั้งที่ 4 ปิยะสุดขอบฟ้านะครับ บั้งที่ 5 ปอผ่านฟ้านะครับ บั้งที่ 6 ปอผ่านฟ้า บั้งที่ 7 ส.ไพศาล บั้งที่ 8 ส.แก่นนภา บั้งที่ 9 กอดก้อนเมฆ บั้งที่ 10 ฟ้าสีทอง 11 เพชรโพนขวาว 12 ปิยะสุดขอบฟ้า 2 นะครับ มาสองบั้งนะ ปิยะสุดขอบฟ้า 13 เพชรเมืองค้อ 14 เสี่ยโบสั่งลุย 15 อิสระสาธุ 16 เพชรสุพรรณ 17 พ่อลังชัยเบิกฟ้านะครับ พ่อลังชัยเบิกฟ้านะครับ บั้งที่ 18 นะครับ เสี่ยก้อนบวกเพื่อนนะครับ บั้งที่ 19 นำเข้า 20 กะนำเข้านะครับผม ตุลาการโดยพ่อแดเมืองมหาบวกอ้ายสิมงคลราศีบวกอ้ายรอดลำชีนะครับ บวกอ้ายแทนนะครับ งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผม บ้านโนนธาตุอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ กรรมการนี่ชุดใหญ่นะครับผม ไปเบิ่งให้กำลังแรงใจกันนะครับ ส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC ก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้องบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ลุงหลอดมักอยู่ห้าบั้งนะครับ บั้งที่ 1 ทองภักดี ตอนนี้ฟอร์มกำลังฮอตเหลือเกิน 400 เป็นว่าเล่นนะครับ บั้งที่ 2 ของดีราคาถูก ปอผ่านฟ้านะครับ บั้งที่ 3 กำลังเชียร์พอดี ส.ไพศาลนะครับ ราคาบ่สูงแล้วก็บ่ต่ำ พอดีเชียร์นะครับ บั้งที่ 8 ส.แก่นนภานะครับ วัยรุ่น วัยรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับผม มาดาวรุ่งพุ่งแรงครับ ส.แก่นนภานะครับ แล้วก็ราคาบ่ยังสูงนะครับ บั้งที่ 16 เพชรสุพรรณนะครับ คาดว่ามื้ออื่นนะครับ ไปลุ้นกันนะครับผม เพชรสุพรรณ หลังจากพลาดท่าเสียทีมาหลายไฟต์นะครับ แต่มื้ออื่นน่าจะดีขึ้นนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผม เพชรสุพรรณเป็นบั้งไฟแพ้หน่อยนะครับ ขอให้โชคให้หมานนะครับ ส่วนบั้งไฟแอบแซบของลุงหลอด FC นะครับ หรือว่าบั้งไฟลอยไล่นะครับ บ่ธรรมดาเลยนะครับ ลุงหลอดก็เล็งๆ ไว้แล้วนะครับผม <laughs> อาจจะเป็นอิสระสาธุกับเพชรโพนขวาวนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันหน้าฐานนะครับ ส่วนลุงหลอดไปบ้านคำกล่าวนะครับ บ้านโนน